สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับพวกเรานะคะ ช่องพลายทรัพย์มงคลสีดอโดโดนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลานะคะ เที่ยงตรงเนาะ บรรยากาศนะคะค่อนข้างร้อนนะคะ ก็ ตอนนี้นะคะพ่อควานนะคะ ก็ดูแล้วนะคะ อาการน้อง โดโด้นะคะ เข้าใกล้ได้แล้วนะคะ จับได้แล้ว ไม่น่ามีอาการ โมโหร้ายนะคะ ก็เลยว่าคุยกันนะคะปรึกษากันเพราะว่าตรงนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะแฉะนะคะ เวลามีฝนตกมากลางวันก็ร้อนนะคะ ก็เลยว่า จะพาพี่โดโด้นะคะ ไปหาที่เข้านะคะ ไปหาที่พักนะคะ ไปหาที่ร่มนะคะ ให้พี่โดโด้ได้อยู่นะคะ อย่างน้อยนะคะ ก็น่าจะดีกว่าอยู่ตรงนี้นะคะ ว่าพื้นที่ไม่เอื้ออำนวยนะคะค่อน แฉะมากนะคะ อย่างที่แม่ๆได้เห็นนะคะ แต่ก็ก่อนที่จะออกไปนะคะ อากาศร้อนก็ให้น้องกินน้ำก่อนนะคะ แล้วจะได้ไปเล่นไปอยู่ข้างบนสวนนะคะ แล้วก็มีร่มเงา ได้ บังแดดบังฝนได้บ้างนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ระหว่างถ่ายคลิปนะคะ ก็ แม่ๆพ่อๆได้ยินเสียงร้อง ของฟ้าร้องไหมคะ วันนี้นะคะ ตอนเย็นน่าจะมาอีกเนาะดูท่าแล้วนะคะ ขวัญก็คิดนะคะไต่ตรงกันแล้วเนาะปรึกษากันกับ คุณพ่อด้วยนะคะ ว่าจะเอาน้องไปผูกข้างบนดีกว่านะคะ หาหลักหาที่มั่นคง ตอนนี้ก็เดี๋ยวพ่อควาน จะดูนะคะว่า จะขึ้นขี่นะคะ ให้ควานพุทธนะคะ ควานโดโด้นะคะ ขึ้นขี่ เดี๋ยวเราจะได้ทำการย้ายน้องนะคะ ไปอยู่ที่ดีๆกว่านี้นะคะ แต่ก็ ไม่แฉะนะคะ ถามว่าดีกว่านี้ไหมก็ไปอยู่ในป่านะคะ ก็ไปอยู่ข้างบนป่าเนาะ แต่ก็น่าจะ พื้นที่ดีกว่านี้นะคะ ไม่แฉะไม่ร้อนนะคะ อันนี้ก็มาช่วยกันก่อนนะคะสองคน พี่น้องเนาะตอนนี้ก็ ยังไม่มีอาการที่น่าเป็นห่วงนะคะ ก็น่าจะขยับขยายย้ายน้องได้นะคะ แต่ก่อนจะไปยังไงก็เดี๋ยว safety นะคะ ที่แม่เห็นนะคะถือหอกถือขอนี่เราก็พยายามนะคะที่จะ save น้องนะคะถ้าไม่มีเหตุการณ์ใดๆจะไม่มีการใช้งาน หอกกับตะขอเด็ดขาดนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่ตอนนี้เราก็ที่ย้ายน้องนะคะ เป็นเพราะว่าเราเป็นห่วงเขานะคะมายืนอยู่ตอนกลางวันนะคะก็ร้อนมากแล้วก็กลางคืนมีฝนตกมาอีกนะคะ เมื่อวานก็พายุเข้าถล่มหนักเลยนะคะ น้องก็ไม่ได้นอนนะคะทั้งคืนทั้งทรัพย์มงคลทั้งพ่อใหญ่นะคะแล้วก็พี่โดโดเองนะคะทั้ง3เชือกเลยเนาะ พวกเราก็ยืนดูนะคะทำได้แค่ยืนดูในบ้านนะคะก็ไม่รู้ว่าจะช่วยน้องยังไงนะคะ แล้วก็ภาวนาให้ฝนหยุดเร็วๆนะคะแต่เมื่อวานนี้ก็ เกือบตี 2นะคะกว่าฝนจะหยุดนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะเดี๋ยวแม่ควานก็จะอยู่ห่างๆนะคะไม่ให้เข้าใกล้มากนะคะ เมื่อคืนเราก็ยืนมองน้องนะคะในหน้าต่างนะคะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะภาวนาให้ฝนหยุด ให้เร็วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ โอเคนะคะเดี๋ยวไปเจอกันนะคะ ด้านบนป่านะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ขึ้นมาถึงข้างบนป่าแล้วนะคะ ก็แถวนี้นะคะก็จะเป็น พื้นที่นะคะในไร่นะคะ บนสวนของ ญาติญาตินะคะพ่อควานก็เลยได้ขออนุญาต นะคะ มาทำการ ล่ามน้องไว้ข้างบนนะคะ เปลี่ยนนะคะเพื่อที่จะ ให้ดินนะคะที่อยู่หลังบ้านนะคะ ได้แห้งบ้างนะคะน้องจะได้มีที่หลับที่นอนนะคะจะได้นอนได้บ้างนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า ยิ่งร้อนเนาะอาการตกมัน ก็จะยิ่งหนักเข้าไปอีกนะคะ แล้วพอกตกเย็นมาก็ฝนตกอีก มันจะทำให้ส่งผลต่อสุขภาพของน้องเองนะคะ เราก็เลยต้อง มาเซฟนะคะแต่ว่าก็ต้นไม้ใหญ่นะคะเนี่ยต้นไม้ขวามือนะคะ พ่อควานก็ล่ามไว้นะคะ ที่ต้องมาล่ามนี้นะคะเผื่อว่า เราจะได้ ปรับพื้นที่ตรงนั้นให้ดีขึ้นด้วยนะคะ น้องจะได้ไม่แฉะนะคะ ช่วงนี้ก็ฝนตกเกือบทุกวันเลยนะคะแล้วก็ค่อนข้างหนักนะคะมีฝนตกธรรมดาไม่เท่าไหร่นะคะแต่ว่ามีเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าด้วยนะคะอย่างเมื่อคืนนี้ก็หนักนะคะหนักพอสมควรตั้งแต่แม่ควานกลับมาบ้านนะคะเป็นรอบแรกนะคะที่หนักที่สุดนะคะ มีเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าแล้วก็ลมนะคะกันโชกแรงพายุเข้าเนาะ ชาวบ้านเองก็บ้านก็พังเสียหายไปหลายหลังนะคะ น้องช้างเองก็ยืนกลางโล่งที่โล่งแจ้งนะคะเปียกฝนแล้วก็ มีเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าก็ เขาก็กลัวนะคะ กลัวแล้วตกใจแล้วก็เหมือนมีอาการวิ่งนะคะแบบ ช้างตกใจนะคะเขาก็กลัวเขาก็วิ่งเขาก็ร้องนะคะ แต่เขาก็ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนนะคะก็ ฝากแม่ๆด้วยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ ช่องพลายทรัพย์มงคลสีโดโดโดนะคะ ตอนนี้เราก็มีโครงการเนาะสร้างบ้านให้กับน้องช้างนะคะทั้ง3เชือกนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มีที่หลบแดดหลบฝนนะคะในยามที่ จำเป็นเช่นนี้นะคะก็คือ มีฝนมีแดดนะคะ ได้เป็นที่กำบังให้กับน้องๆนะคะเขาจะได้ไม่ต้องมีความวิตกกังวลนะคะหวาดกลัวอย่างเมื่อคืนนะคะ น่าสงสารมากนะคะแม่ควานก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ พ่อควานแม่ควานก็ยืนได้ทำแค่ได้แค่ภาวนาแล้วก็ยืนมองน้องจากหน้าต่างบ้านนะคะ ขอให้ฝนตก หายไวๆนะคะ แต่ก็หลังจาก4 ทุ่มไปก็ยังชั่วหน่อยนะคะไม่ค่อยมีเสียงฟ้าร้องนะคะแต่ก็ยังตก หนักนะคะ ถือว่าอาการนะคะ โอเคขึ้นเยอะนะคะเชื่อฟังคำสั่งของพ่อควานมากมากกว่าวันแรกนะคะ เข้าใกล้ได้แล้วนะคะ สั่งนั่งนอนลุกได้โอเคนะคะ ถือว่า ผ่านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็แค่ว่ามาเปลี่ยนพื้นที่ให้น้องอยู่นะคะได้ อยู่ที่ดีๆไม่แฉะไม่ เปียกนะคะ นั่งเล่นนอนเล่นตรงนี้สักพักหนึ่งนะคะ ก็ขอฝากนะคะช่องพลายทรัพย์มงคลสีดอโดโดไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะ นะคะ ให้น้องได้อยู่ในร่มไม้นี้นะคะ ได้มีต้นไม้ได้บังร่ม บังฝนบ้างนะคะ มีร่มบังแดดบ้างจะได้ไม่ร้อนนะพี่โดโดนะ ค่ะ ก็ขอฝากนะคะช่องพลายทรัพย์มงคลสีโดโดโดนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะให้กำลังใจกับพวกเรานะคะพ่อควานแม่ควานนะคะแล้วก็น้องๆช้างทั้ง3เชือกนี้ด้วยนะคะขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ